ข้าพอจะคิดแผนออกแล้ว ว่าจะชิงดาบไอเดชามันมายังไง
อย่างไรหรือเจ้าคะ
ไอเดชามันมักมากในกาม วันนี้ข้าไปที่เรือนมัน มีหญิงสาวคอยปฏิบัติมันเต็มไปหมด เห็นที่จุดอ่อนของมันน่าจะเป็นเรื่องผู้หญิง
แต่ที่ข้าได้ยินมา เจ้าพระยาผู้นี้ มีเมียแล้วไม่ใช่หรือเจ้าคะ อีกทั้งยังมีลูกสาว
ใช่ แต่ที่เจ้าไม่รู้ คือคุณเท้าเมียมันนั่นแหละ ที่เป็นคนหาหญิงสาวมาปรนเปรอมัน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่แบบนี้น่าจะเป็นโอกาสเหมาะ
โอกาสเหมาะ
โอกาสเหมาะที่ข้าจะส่งหญิงสาวสักคนที่ข้าไว้ใจ เข้าไปเป่าหูมันจนมันคายความลับเรื่องดาบออกมา และหาโอกาสขโมยดาบนาทีประธานมาให้ข้า
นี่เจ้าสินทู คิดจะใช้ข้าเป็นนกต่อหรือเจ้าคะ
ข้าก็ไม่อยากใช้วิธีนี้แต่เพื่อคทาสมุทร ข้าไม่มีทางเลือก
แต่ข้าเป็นเมียท่าน เหตุใด ท่านจึงคิดยกข้าให้เป็นของคนอื่นแบบนี้
ข้าไม่ได้จะยกเจ้าเป็นเมียมันไปตลอด แค่เพียงชั่วคราวก็เท่านั้น เมื่อใดที่ข้าได้คทาสมุทรมาครอบครอง เจ้าที่อยู่กับข้ามาตลอด อยากได้อะไร ข้าจะให้เจ้าได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยหรือเจ้าคะ
ใช่ ข้าสัญญาว่าจะให้เจ้าได้ทุกอย่าง
ถ้าเช่นนั้น ข้าก็ยินดีทำตามประสงค์ของท่าน
ข้ารู้ ว่าข้าเชื่อใจเจ้าได้เสมอ
เธอคือความรักแท้ แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง